ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูแกงกะทิปลาใส่หน่อไม้ดองค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย มีกะทิค่ะ พริกแกงแดง หน่อไม้ดอง ปลาค่ะ พริกสด ใบมะกรูดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ใส่กะทิลงไปในหม้อเล็กน้อยนะคะ รอให้กะทิเดือดใส่พริกแกงค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆค่ะ พอพริกแกงเริ่มหอมแล้ว เรามาใส่กะทิที่เหลือลงไปกันเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลย รอจนเดือดนะคะ ใส่หน่อไม้ดองค่ะ เราจะต้มหน่อไม้ดองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วเราจะมาใส่น้ำเปล่าลงไปกันค่ะ จะเป็นน้ำล้างถ้วยกะทิเดิมก็ได้นะคะ รอให้เดือดอีกครั้งค่ะ ตามด้วยใส่เนื้อปลาเลยค่ะ เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ตามใจที่เพื่อนๆชอบเลย พอเราใส่เนื้อปลาลงไปเรายังไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวปลาจะมีกลิ่นคาว อย่าคนเขาค่ะ รอให้เดือดก่อน ใส่พริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด เพื่อนๆฉีกใบมะกรูดก่อนนะคะ ของเราฉีกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทรายแดงค่ะ ผงรสดี คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รอจนเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดือดแล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลย เป็นยังไงบ้างคะ น่ารับประทานไหมคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ